สดีค่ะ วันนี้จั้มเปอร์จะมารีวิวนี่มาม่า
มาม่า
เป็นมาม่าร้อนเป็นไม่ใช่มาม่าสิมันเป็นชาบู ชาบูน้ำดำร้อนจ้า นี่เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันว่ามันมีอะไรในนี้ โอเคป่ะ โอเค มาเดี๋ยวมาเจอกัน
เดี๋ยวไปดู
เอาของพี่จ้ำมาแกะมา
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเลย
ดูข้างในก่อนใช่ไหม
นี่เขาให้มา
ไหน โอเคจำจำยกมา เฮ้ยจำเทอย่างนั้นเลยเหรอลูก เดี๋ยวก่อน
อันนี้ไว้ใส่อะไรอ่ะ
อันนี้ไว้ใส่มาม่า ใส่มาม่า
แล้วก็จะไม่จะไม่เอาผัก
ไหน อันนี้ถ้วย ถ้วยร้อนมันจะมี
อันนี้ถุงอะไรเนี่ย
ถุงร้อน อันนี้ถุงร้อนเนี่ย จะให้ถุงร้อนมานี่สำหรับใส่ถุงร้อน อันนี้มาม่า
แล้ว
มาม่าต้องใส่ในนี้ปรุงรส
แล้ว แล้วก็มีสาหร่าย
ใช่ อันดับแรกเขาบอกว่า นี่เขาบอกว่าแกะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็ถุงน้ำร้อน ไอ้ถุงอันนี้ถุงถุงถุงความร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ อันนี้เจอแล้ว อ่ะ แล้วก็มาใส่ผสมกับน้ำ
ระวังสอนโลก
น้ำเปล่าอยู่นี่ นี่ โอเค มา อ่ะ ถุงน้ำร้อนใส่
ถุงน้ำร้อน
นี่ใส่ไปแล้ว ใส่ถึงไหนเนี่ย เราก็ไม่รู้ เอาครึ่งนึงก่อน โอเค ครึ่งนึงแล้ว เอามาม่า มาม่ามาใส่
ร้อนไหม
ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว มาม่าใส่ มาม่าใส่ลงไป
อ๋อ
นี่ มาม่าใส่ไปแล้ว
ให้ใส่เครื่องปรุงก่อนเครื่องปรุงด้วย
อ่ะมาปรุงรสด้วย อ่ะ พี่จ้ำใส่
ร้อนไหม
เริ่มแล้วล่ะ มันเริ่มแล้ว
เริ่มร้อนแล้วเหรอ
อืม มันแบบ
อย่ากินดิบๆแต่ท้องเสีย
ปรุงรสใส่ในนี้เลย หุยเห็นไหมอู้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 เห็นไหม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 
ร้อนขึ้นแล้วอ่ะ
เอาใส่ใส่แกะแกะใส่ลงไป เดี๋ยวโดนนะ มันร้อนนะแล้วทีนี้ก็เอาฝามาปิด ฝามาปิดครับ โอเค รอให้มันเดือดก่อน กี่นาที
สามนาที
ห้าถึงสิบนาที อ่า แล้วถึงจะกินได้ ซ้ำดีๆนะ ร้อนนะลูก ของร้อนนะครับ นี่
ฮ่า
อะไรอะ มันร้อนนะ ของมันร้อนนะครับ อ่าทีนี้ก็มารอกัน เดี๋ยวมารอกันก่อน นี่ถ้วยที่สองของน้องใช่ไหม ใส่ดีๆครับ อ่า วันนี้แม่ให้จัมเปอร์ทำเอง อ่า เอาฝามาปิด นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นเบ้าเห็นเบ้า
เราฟูแล้วอ่ะ
เออ อู้ร้อนนะ เราก็ดูก่อนดิ เปิดดูก่อน นี่เดี๋ยวดูให้เขาเดี๋ยวเรามารอชาบูกัน ห้าถึงสิบนาที เราปิดฝางี้นะ ไม่กลิ่นหอมยัง กลิ่นหอมยัง
นะ
หอมยัง หอมยัง
อืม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 มาจุ๊บจำด้วยอ่ะ
อีกหนึ่งนาที อ่ะ
โอเค
ไม่ต้องอะไรนะ
ต้องใส่เตาแก๊สเลย
ใช่ ไม่ต้องใส่เตาแก๊ส
อืม
เมื่อกี้แม่จอยลืมใส่น้ำใส่น้ำในที่นี้มันจะเดือดให้ไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วลืมจริงๆ ไม่ได้ดูอ่านวิธีละเอียด ขอโทษมันจะเดือดให้ไหมเนี่ย
เหมือนให้สิ
แน่นะ จะได้กินดีไหมเนี่ยวันนี้โอ้ยตายตายตาย
อีวัน
เป็นยังไง อ่าเดี๋ยวเปิดก่อนของจีน่า
ลอยลอย
อร่อยไหม นี่ช้อนส้อมอยู่นี่ พี่จำโซยแล้ว ทำผิดวิธี จริงๆตอนกินมันต้องมีเดือดๆก่อนใช่ไหม เออ เป็นไงรสชาติ อร่อยปะ
อร่อย
อร่อย เป็นไงจีน่า อร่อยปะ ยกมือเยี่ยมๆเลยดิ
เยี่ยม วันกับจัมเปอร์ด้วยนะ
ฝากกดติดตามช่องน้องจั้มเปอร์น้องจีน่าด้วยนะ ตาบ้านทุ่งใช่ไหม ใช่ปะ โอเค บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนจีน่า
บ๊ายบาย
นี่น้ำมีไหม
นี้
อ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำลงไปก่อน
นี้ จัมเปอร์จะมาแก้ตัว แก้ตัวอีกวันหนึ่ง แก้ตัวจากเมื่อเมื่อวาน ที่เราไม่ได้ใส่น้ำตอนที่ มาม่าปรุงมาม่าทีนี้จำอุ้ย ร้อนนะเนี่ยอ่ะจำใส่น้ำในมาม่าเร็ว แม่ใส่เองก็ได้ นี่ อันนี้ก็ปรุงรสด้วย ปรุงรสปรุงรส อุ้ยได้เหรออย่าพึ่ง มันเดี๋ยวแม่กัดให้ ใส่อย่างนี้ อ่าปิดฝา นี่เดือดแล้วทีนี้ก็เป็นอันเสร็จ อ่าอันนี้เป็นคลิปแก้ตัว ทำใช่ไหมโอเคเปล่า ไหนพี่จ้ำลองเปิดดูซินี่ของแท้ต้องอย่างนี้เมื่อวานเราผิดแผนเราทำผิดแผนกันใช่ไหมนี่ โอเคยัง
เดือดมาก
ใช่เดือดเลยนี่ของแท้เลยนี่ ต้องเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะเมื่อวานผิดแผนแก้ให้แล้วนะจั้มเปอร์
ว้า
ให้ให้ยายซื้อใช่ไหม อันนี้ด้วยอันนี้ของจีน่าว้าวเดือดพัดพาดเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงระวังนะระวังหกกันค่ะ ระวังหกนะจ๊ะ อ่าจีน่าระวังหกจ้า นี่โอเค เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าจะเป็นไงรสชาติเหมือนของเมื่อวานหรือเปล่า
เมื่อวานขม
เมื่อวานขมก็เธอเล่นเอามารวมกันน้ำน้ำหม้อต้มกับน้ำ ชาบูมารวมกันไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกันลองชิมหน่อยสิรสชาติเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าโอ้ดูทำนะ จะฟินเหมือนเมื่อวานเปล่า อ่า
อร่อย
เป็นยังไงอร่อยยังไม่ได้ทันกลืนเลยอร่อยป่ะ นุ่มใช่ไหม อันนี้นุ่มใช่ไหม เออ โอเคอาจีน่าบ้าง อาจีน่าลองบ้าง อ่ะเอาเข้าปากเลย อ่า เป็นยังไง
ก่อน
อุ้ยระวัง ระวังกันนะลูกร้อนนะ
กันใกล้เดือดแล้วเนี่ย
อ้วนไม่ตอบเลย เป็นไงคะ
เพียงดี
อร่อยไหม อะไรนะ เยี่ยมเยี่ยมเลยเหรอ เยี่ยมเยี่ยม โอเค จีน่าบอกเยี่ยมเยี่ยมแสดงว่าผ่าน เป็นไงพี่จำ โอเค ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ โอเค แก้ตัวให้แล้วนะ